เอ้ยอ๋อ เอสเอสเอส ต่อเลย มาดิ อย่าเดน่ามันฉลาดป่ะ เอ๊ะ
You don't want to do this.
อย่าเลย ไม่ต้องมาห้ามกู เอ้า
Stop, Clark. This is over.
หยุดก่อนมันครับมันจบแล้ว
Uh-uh.
เอาเปล่าจะเอาหรือเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยคาร่าก็โดน เอาความเมียนก่อนเฮ้ย อาเธอร์ทำไมทำงี้อาเธอร์ เราสะเชื่อใจนายอะเรา combo นายอย่างดีเลยเอาไปชาวแองติสเหรอกดลูกถีบมนุษย์หน่อยแล้วกันถีบมนุษย์หน่อย ไอ้เหี้ยนัวกันมั่วหมดแล้ว อืม ในแฟดยังอยู่ข้างเราเว้ยแฟดอยู่ข้างเรา ถ้าสมมติเรากดเป็น ซูเปอร์แมนก็จะเป็นเรื่องซูเปอร์แมนใช่ไหม
Arthur, don't do this.
ฉันไม่อยากเลิกงี้นะ
You don't want to follow Clark. I'm not following anyone.
ไม่มีทางเลือกอ่ะ
You've never understood Atlantis, Bruce. We are an ancient people with an old-fashioned sense of justice.
นายไม่ได้อยู่ แอตแลนติสบุต ฉันนาย มีคนที่ต้องการ โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โดนแล้ว อืม โอ้โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ เอาคืนเอาคืน อ้า เหี้ยมือแข็ง
Stick a fork in you, you're done.
เมื่อกี้เล่นเกมกลัวมาเสียพลังจิตหน่อยเพิ่มพลังจิตหน่อย โอ้โห
Don't waste my time.
โอ้โหโดนละโดนละ อืม อันติไป อะจุ ฉลาดดีนะ เหี้ยฉลาดอีกโอ้ อ้าวอย่าจับอยู่แล้ว เสียงดัง ดังวะไม่ดังไม่ดังหรอก
Justice.
ชุบชุบชุบ มันกระชาก ร้อย โอ้โอ้โอ้ อ่าทันอยู่ทันอยู่ เสียงดังไม่ได้ครับเพราะว่าตอนกลางคืนละ อืมเข้าไปโดนคอมโบอีก
I grow tired of you. You're no friend of Atlantis.
อืม อุ้ย
You can't beat an Atlantean.
Don't be so sure.
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เอา เฮ้ยกดตั้งสี่ปุ่ม อืม
Now.
ตอนนี้แหละ รอดไหมไม่น่ารอดละ เรียบร้อย
Atlantis needs to get with the times.
เฮ้ยเฮ้ย อคติเหรอ ฆ่าแม่งเฮ้ยแสงขางเลยจบนะ จบนะ
I'm tired of fighting you, Arthur.
ฉันไม่อยากสู้กับนายตอนนี้อาเธอร์ อ๋อถ้าสมมติเราจะถ้าเราสมมติเลือกซูเปอร์แมนเราก็จะเลือกเป็นกรีนแลนเทิร์นไล่ออกมาเจอแบ็คแมนที่หลัง
Batman knew they'd double-cross him. We have to move.
เราไปช่วยเขา อือหือกลางอากาศด้วย
There's no escape.
จบแล้ว อืม
You wish to fall?
สู้ฉันไม่ได้หรอก
So be it.
ฉันมีพลังเทพ อ่าเป็นไงล่ะร่อน โอ้โห ยังเก่งเกิน เก่งเกิน
Go back to Kahndaq, Adam.
กลับไป ที่
Stay here and you'll be prosecuted.
อียิปต์เถอะอดัม
You'd have to capture me, Batman. And I've underestimated you for the last time.
แกไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา ฉันเอ้าฉาก เดิมด้วย โอ้โดนละ โอ้โดนละโดนละโดนละ อ้าเหนียวอ้าเหนียว โอ้โอ้โอ้เยี่ยต่อเนื่องเลย อืมไม่ทันวะ มือแข็ง จะแซม หัวคืออะไร มีใครคุมวะครับเนี่ย
Feel it on.
เศร้าเลย เศร้าเด้อแม่ แม่เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
And I've underestimated you for the last time.
อืม อืม
Quit while you still live.
จุ๊บ โอเค โอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
Rethink your strategy.
อาจจะไปไม่รีบฮะเล่นคอมโบนี้ มันจะไม่เหมือนเล่นแรกๆแรกๆก็ไม่ โดดไม่ทัน ตั้งแต่อีฟแล้ว จะแซมแสบ เวียนเอ้ย อืม อืม จะจบหรือเปล่านะเรียบร้อย เม้มปากนะพยายามเม้มปากเวลากด จบ
All that ancient wisdom. Wasted.
วิตเติ้ล
Supergirl, where are you?
ซูเปอร์เกิลเธออยู่ไหน
They're following me.
กำลัง
Lead them to the cave.
เจอที่เคียฟ ใครจะมาขวางทางต่อไป โอ้ มึงอีกแล้วเหรอไอ้ลูกชายอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตาพิเศษ เฮ้ย jetpack ว่ะ โอ้ไอ้ใช่ชุดนั้น ชุดสู้กับซูเปอร์แมนเออ
She led us right to him.
It's no accident you brought us here.
Of course it isn't.
เฮ้ยคริปตันว่ะคริปตัน ไนท์
I warned him about Diana, but I didn't believe you'd turn on me.
เดือนหน้าก่อนนะไอ้ว่าแล้ว
This is the last time, Bruce. No more secrets, no more schemes.
ตีแรงใช่ไหมเนี่ยใส่ชุดนี้เนี่ย
I'm not the one who stoked Clark's worst fears.
กลับมาดีครับ อืมทำอะไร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  โอ้เจ็บเลยเนี่ย
To pacify man's world, Kal needed steel, not compassion.
But you didn't bring peace. You started a war.
โอ้โดนละโดนละ
Hail Hermes!
โอ้ อืม โอ้โดนละโดนละ อืม อืมลูกเตะไป
Don't waste my time.
อ่ามีเวลา โอ้โห เรียบร้อย
You betray Superman.
แกไม่ใช่ซูเปอร์แมน โอ้โหโดนเอาคืนละ หันไหมเอ่ย ติดหรือเปล่าไม่ติดหรอ ไอ้เหี้ยคอมโบว่าว
Hail Demeter!
เอ้ยนิดเดียว อย่างละหนึ่งเลยวะ อย่างหนึ่งเลยเหรอ
You started a war.
Aphrodite forbids you.
โอ้โหคอมโบไม่ได้ดังใจเลยว่า คอมโบไม่ได้ดังใจเลยวันนี้
Admit that you're wrong.
อืมน่าจะตายอีกรอบ น่าจะได้ตายอีกรอบ ทำไม ไม่ได้ดังใจว่ะวันนี้หนาวแล้วอากาศหนาวเว้ย
You started a war.
มานี่
Hail Hestia! It's over, Bruce.
มันจบแล้วบรูช
I'm dominating.
อ่าทันอยู่ทันอยู่ อุตส่าห์ยอมแลกนะเนี่ยยอมแลกวิ่งไปข้างหลัง
Your technique is flawed. Hail Hestia!
อุ้ยทำไมตีเบาจังวะ อู้อู้โดนละโดนละ ทันไหมทันไหม ทันทีเถอะเออนั่นแหละ โอ้
Your war is over.
นี่ก็จบเธอแล้ว อ๋อ โอเค
Fighting on the same side, it felt like old times. But I guess we both knew it would end this way.
Do you remember that night when you told me Lois was pregnant?
You knew, even before I said anything.
แต่มันหยุดไม่ได้
That was a good memory.
นั่นเป็นความทรงจำที่ไม่ดีแล้วนะ
From another lifetime.
I miss the people we were then.
Me too.
เหมือนกัน เย้ย มันจะเป็น Green Lantern ไล่ลงมาเรื่อยๆ
Quit, Bruce. You can't win.
You of all people know love.
Green Lantern Flash แล้วก็
I never quit.
ซูเปอร์เกิร์ล อ๋อมันก็จะไล่มาเหมือนกัน อืม อืม โอ้โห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  ท้าทายวะ มันไม่ท้าทายอะ <laughs> ต้องมากดอันติเลย
Running out of chances, Bruce.
Don't waste my time.
ไม่ทัน ชวนไปเล่นกับดวงอาทิตย์ก่อนเลยเนี่ย อืม ไม่รอด อีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวจบแล้ว
I never quit.
จิ้วอืม ทันวะ เมมปากเล่นไปเมมปากไป
Revenge.
ไม่ทัน
Don't make me hurt you.
ไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้วเขาลอยไปเลย Achievement วะ Story Mode ร้อยเปอร์เซ็นต์ สู้สู้สู้ อะไรแค่นี้อ่อนแอเหรอแค่นี้อ่อนแอเหรอ
Is he?
เขา
He'll be out for a while.
เคสหลบไปแล้ว
I'm sorry, Kara.
ฉันขอโทษนะคาระแต่ฉันต้องทำแบบนี้
I couldn't save him.
เพราะฉันต้องช่วยเขานี่หยุด
Kara, it's safe now.
อ๋อจบแล้ว มันไม่อยากเข้าคุก
Even without my powers, the Phantom Zone can't hold me. I'll be back.
We'll be ready.
Kal, I don't... I wish...
We were family, Kara.
We still are. I hope someday you'll see that.
อือฮึคุกอวกาศอ๋อมันประมาณว่ายังไงก็เป็นอาชญากร
Are you all right?
No. This symbol should give people hope. He made them fear it.
That symbol's meaning is up to the person who wears it. When Clark and I founded the Justice League, we didn't govern people.
อือฮึ
We protected them, plain and simple. Maybe the world could use a team like that again. Welcome to the Circle of Trust.
<laughs> เพลงเหมือนมาเวลเลยจบปะอ่าจบแล้วแต่มันมีในเรื่องซูเปอร์แมนนะอยากรู้ก็ไปเล่นเองไปเล่นแล้วมันมี end credit ไหมแบบ end credit ภาคต่อไปไม่เอาหรอกเครียดดูแล้วอ๋อเมื่อกี้เป็นนี้ skip ไป skip ไปโอเคน่าจะจบแล้วเหนื่อยมากเพลียอือฮึบรีแอคโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัดคลิปให้นี้ก่อนครับไปแล้วจุ๊บๆมา